นี่ เรามาถึงกันแล้วนะจ๊ะ นางกินเลยคะ อ๋อมี wristband ด้วย ค่ะ ของเล่นนะ อันนากินให้อิ่มนะ เราจะได้ไปเล่นสนุกสนุกเลยนะ ไหนพ่อดูสิอันแอน สวยจริงๆ ไปเลยถ่ายวิดีโออยู่หรอก ไปเลย
ไปเลย ตามพี่ไปตามพี่ไปก่อน
อ้าวนี่ฮาร์เบอร์แลนด์นี่มันสนุกอย่างนี้นี่เอง แม่ค้าแต่งตัวอยู่ค่ะ
แม่ค้าแต่งตัวอยู่นะคะ
ดูที่มีอะไรบ้างแม่ค้า แม่ค้าขายอะไร
โอ้โห
อุ้ย
เอาให้ครบชุดเลยใช่ไหมลูก
<laughs> จัดเต็มจัดเต็ม ขายจ้ะขายจ้ะ ขายอะไรเนี่ยเต้นเนอะ แม่ค้าขายอะไรคะ ขายอะไรคะ เท่าไหร่คะ50 บาท อะไรคะ50 บาทขายเจียวเหรอ ทำให้ดูหน่อยสิทำให้ดูหน่อยสิ <laughs> เต้นอย่างเดียวเลย โอ้ห้องนี้ห้องเบบี กดปุ่ม เฮ้ยบนลอยบนลอย
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว ลอยแล้วอันนั้นลูกไปไป
ชอบใจชอบใจเฮ้ยทำไมมันลอยได้อะ ลอยได้ เฮ้ยลอยได้ลอยได้ลอยได้ โหมีงูใหญ่ ไปแล้วไปแล้วสองไม่รู้ไปแล้วไปไหนฮะไปไหน ไปทางนี้ใช่ไหม ไปทางนี้ใช่ไหม ไปแล้วครับไปแล้วครับสูงมากมาก
ลงนะคะ
ใช่
ลงได้เลยค่ะสองคนแม่นาง
เต็มแล้วพ่อไม่ลงหรอก งั้นลงไปก่อนนะ
ก่อนน้องสองมือนะคะอย่าเพิ่งลงนะฝั่งนี้อย่าเพิ่งลงนะโอเคคุณแม่ลงได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งลงครับ ก่อนน้องสองมือนะคะนั่งลงไปนะอย่านอนนะคะอย่านอนค่ะ
ไปเลย นั่งใช่ไหม ไปเร็ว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  เฮ้ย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 เสียบก้นเลย เสียบก้นเลย ชอบปีนป่ายเหลือเกิน ไหน ลงเหรอ ไปสะพานนี่ลูกอ่ะ
ไป
มาไปเลย เดี๋ยวพ่อไปบ้าง เสียวเสียวมุมได้มุมเขาละ ถึงเอาพอ ไปต่อ โอ้ย
แม่ชนลูกขอโทษ
ดูขาเขาดูขาเขา โยกเยกเอ้ยเอาโยกเยกเอ้ย ไม่เอาแล้ว หาต่อ อุ้ยสะพานนี้แบบโครงเคงนะ
อ้าว
ไม่กล้าขึ้น อ่ะแม่ไป ลองขึ้นดู เฮ้ย มือเดียวด้วยเนี่ย ล้มพอดีแหละ ลูนสไลด์ ว้าวเข้าไปบ้าง เจ็บตูดไหม เฮ้ย โอ้ยแสบตูด โอ้ยเหยียบมันยุบยับยุบยับเลย ยุบยับยุบยับเหยียบแล้วยุบยับยุบยับ ไปทางไหนต่อ ไม่อยากเล่นแล้วสไลเดอร์เจ็บตูด ให้นาเล่นคนเดียว โอ้โห ว่าจะไม่เล่น จะเอาเจ็บตูดเยอะเนี่ย งูนะตรงนี้เป็นงูนะบอกให้ น่ากลัวเลยนะจับไปดีนะ กอดอกนะ ไปแล้ว มันไม่ไหลเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไปเลย มันไม่ไหล ฮึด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 
รอไหน
อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ไปทางไหนแล้วโอ้ไปทางไหนแล้ว
ย่ารอนี่ย่ารอนี้ ให้พี่ไปก่อนค่ะพี่ไม่ไป
ทางไหนแล้วคนนั้นน่ะ ทางไหนแล้วคนนั้นน่ะ ไอ้ลิงน้อยไหนลิงน้อย ไปทางไหน โอ้นึกว่าจะมีทางออก ซอยตันเลยเหรอ มาขึ้นมา
ถ้าหาทางขึ้นตรงนั้นอ่ะแล้วเอานั่นอ่ะ น่าจะ
เอาไปไปอ๋อนี่แหละ ไปเข้าไปบ้าง เล่นม้าหมุนกัน
มันต้องอย่างนี้ ไม่เล่นนั้นกันนะ
เย
โอ้ย้ มันตีดีกว่า
บอกให้
กลัวที่ไหนล่ะพ่อ
ไปดิ พ่อกลัวเลยนะ
เอาไปลูก
สูงมากเลย ระวังระวัง ต้องถ่ายไปถือไป สูงจนนานาจะไม่ไหว แม่ผลัก บ้านลมมาแล้ว สูงมันสูง มันสูงสูง ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มาลงมาสูงมากเลย แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วลากไป
เล่นได้อีกเล่นได้อีกต้องซื้อตั้งหากค่ะ
แล้ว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 
แต่ถ้าพี่ซื้อมันเป็นของ combo มันจะเล่นได้
โอ้โห
ฮาร์เบอร์แลนด์1 ชั่วโมงเล่นรอระเบดได้1 ชั่วโมงอย่างละ1
มันไหมมันไหม
ชั่วโมงแต่มันเป็น540 บาท
เฮ้ยนาเอารถก่อนเอารถก่อน
โอเค
กดโอ้โห มันเลย รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย รอหน่อย มือไม่ได้สองมือนะ ใช้มือเดียวปีนป่ายเนี่ย เล่นอยู่สิ เอ้ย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  ไหนว่าทำนี่นะนาดูนี่ดูนี่ เฮ้ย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 
แต่มี acting
ฮึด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 ไม่ไหลไม่ไหลฮึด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 เนี่ย โอ้มัน เอามันแบบ ว้าว นะมาเอาห่วง ไปทั่วแล้วไปทั่วแล้ว เด็กสาวขวบลากห่วงยาง ลากได้ไหมเนี่ย เอาพ่อช่วยพ่อช่วย พ่อช่วย มาแล้วมาแล้วพ่อช่วย เอาอีกไหมออกมาก่อนลูก ว้าหมุนไปแล้วหมุนไปแล้ว เดี๋ยวไปตามก่อน ไปแล้วไปแล้วสีเขียวดิ เจ็บหัวเลยโดนหัวพ่อ เพื่อนเพื่อน เอา นาไปดูแม่ดิ สนุกใหญ่สนุกใหญ่ ข้างบนข้างบนข้างบน นี่รู้สึกว่าแม่จะมันกว่าลูกนะ โดนในหัวฮันนา โดนหัวพ่อเนี่ย เล่นแต่ตรงนี้นะ ไม่ไปดูที่อื่นเลยนะเฮ้ย มัน มันใหญ่ นอน นอนนอน นอน วันมันเต็มก็จะหล่นลงมา เว้นนะ นาเหยียบงูด้วยเหรอ นาเหยียบงูด้วย โดดโคตรไกลเลย เฮ้ย <laughs> เอาดีๆลูกอย่าเจ็บตูดนะ ดูละหนกนานหนกนาน ระวังงูด้วยนะโอ้โห นะ <coughs> แม่เล่นอะไรไปดูดิ นะ นาดูแม่ดิแม่โชว์ทักษะเนี่ย ไม่มาดูเลย เล่นกดอะไรคะ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำลูกออกมาออกมา ลงไงลงไงลงไง ไหวไหมไหวไหม เออได้อยู่ลูกได้อยู่โอ้โห เทพจริงๆเจอแล้วธรรมริน โหเล่นกับพี่คนโตเลยเหรอ
เออ
แน่นอน
ไปดูพี่ดิ
นั่นมันกลุ่มแอดวานซ์นะ
งั้นเรามาเล่นกับพี่ตรงนี้เลยลูก
ไม่นอนไม่ผลักไม่ชน